จังหวัดสุโขทัยของเรานะคะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ชื่นชมการแสดง Mini Light and Sound ที่จัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมากันอย่างคับคั่งทีเดียวนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ จังหวัดสุโขทัยของเราโดยนายนพฤทธิ์ ศิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยร่วมกับว่าที่ร้อยเอก สันติพงศ์บุญยเลิศ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัย จัดการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืน at สุโขทัย ณ วัดสระศรี อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ เป็นกิจกรรมสุโขสุขีที่สุโขทัย ซึ่งเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและจังหวัดสุโขทัยค่ะ อีกทั้งจังหวัดสุโขทัยของเราก็มีทุนทางวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ นะคะ ที่เราเนี่ยได้รับรางวัลเป็นการรับรองจากยูเนสโกถึง สี่ การรับรองด้วยกันนะคะ ให้เป็นเมืองมรดกโลก มรดกแห่งความทรงจำ แล้วก็เมืองสร้างสรรค์และเมืองแห่งการเรียนรู้นะคะ และเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางจาก จังหวัดต่างๆ มาเยือนในจังหวัดสุโขทัยเราในช่วงของวันหยุดยาว สามารถที่จะเป็นการส่งเสริมการค้าในภาคเศรษฐกิจ ภาคชุมชน ในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่อง และมีระยะเวลากำหนดจัดการแสดงในวันเสาร์สิ้นเดือน เดือนละหนึ่งครั้งรวมห้าครั้ง ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งกิจกรรมในงานก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืน at สุโขทัย หรือว่า Mini Light and Sound เรื่องความรุ่งเรืองเมืองสุโขทัย ผ่านการเล่าเรื่องจากนักแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กว่า หนึ่งร้อย คนนะคะ ก็บอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าภาคภูมิใจในอาณาจักรสุโขทัยที่ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยมในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ในยุคนั้นพ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาทโขนลำพงเป็นผลสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้สถาปนาเอกราชให้รัฐสุโขทัยเป็นอาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับและเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชสร้างความตื่นตาตื่นใจความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาชมเต็มทุกรอบเลยนะคะ อีกทั้งในรอบสุดท้ายที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่จองผ่านระบบออนไลน์ และก็จองบริเวณหน้างานมากกว่า สามร้อย คนทีเดียวนะคะ
Was amazing, super nice. First time for me in Thailand. The show was super good. Fireworks, dancers, amazing.
ดีมากเลยครับ เป็นครั้งแรกที่เข้ามาดู Mini Light and Sound ครับ ประทับใจครับได้เห็นรากเหง้าของความเป็นสุโขทัยมันดีสุดยอดเลย
อยากจะให้จัดบ่อยๆไหมคะ
อยากครับ เพราะว่าวันนี้มาเห็นคนต่างถิ่นเขามาได้ดูแล้วเขาดูมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้น คว้ากล้องขึ้นมาถ่ายบันทึกความประทับใจเป็นช่วง แล้วก็รู้สึกยินดีไปด้วยครับในฐานะเจ้าบ้าน แล้วก็เป็นแขกที่เข้ามาดูด้วยครับ
I really loved that little performance. It was absolutely beautiful. สวยมากๆ
ซึ่งนับเป็นผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงยามค่ำคืน at สุโขทัยหรือ Mini Light and Sound ณ วัดสระศรีอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัยค่ะ สามารถที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์การท่องเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและจังหวัดสุโขทัยสร้างรายได้ให้กับชุมชนผู้ประกอบการในด้านของการท่องเที่ยว ทั้งธุรกิจที่พักโรงแรมการขนส่งด้านการท่องเที่ยวนะคะ ร้านค้าของฝากของที่ระลึกอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสุโขทัยค่ะ เที่ยวสุโขทัย สุโข สุขี ที่สุโขทัย Imagine สุโขทัยทันข่าว รายงาน